YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 49 บาท 1 เดือนราคาเพียง 109 บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง 449 บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า 70,000 คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @duckpm เลยครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 6 ตุลาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของเซเนอร์ ลัมเมนส์ที่ตอนนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นความหวังดวงใหม่ของทีมไปเป็นที่เรียบร้อย หลังลงเดบิวต์เกมแรกให้กับทีมนัดเปิดบ้านปรับทีมแมวดำ 2-0 พร้อมกับมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลยครับจนเจ้าตัวนะก็ได้รับคำชมอยู่พอสมควรจากฟอร์มในเกมนัดดังกล่าวทั้งนี้ครับล่าสุดก็มีรายงานจากทางปีเตอร์ฮอลล์ซึ่งก็เป็นนักข่าวอิสระที่ทำงานให้กับทั้ง Sky Sports และก็ Reuters ได้เผยมาว่าหลายแหล่งข่าวภายในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างยืนยันเหมือนกันครับว่ายังไม่เคยได้ยินคำติใดๆเกี่ยวกับเซเนอร์ ลัมเมนส์เลยนับตั้งแต่ที่เขาย้ายเข้ามาร่วมทีมแถมก็ยังได้รับคำชมว่าเขาเป็นคนแรกที่เข้ามาถึงสนามซ้อมและก็เป็นคนสุดท้ายที่ออกจากสนามซ้อมด้วยนอกจากนี้ครับทางเซเนอร์ ลัมเมนส์ยังทำการฝึกซ้อมเสริมอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมเรื่องการจ่ายบอลหรือว่าเรื่องอื่นๆซึ่งการฝึกซ้อมอย่างหนักตั้งแต่แรกที่ย้ายเข้ามาของนักเตะใหม่อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรก็จริงแต่ทว่ากับสิ่งนี้ครับก็ช่วยสร้างบรรยากาศให้กับทีมได้อย่างชัดเจนและก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเขาจริงจังกับงานนี้มากๆด้วย นอกจากนี้ครับทางปีเตอร์ฮอลยังเสริมมาอีกว่านักเตะใหม่ส่วนใหญ่จะอยู่ในที่พักที่สโมสรจัดเตรียมไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าอพาร์ตเมนต์หรูใจกลางเมืองและพวกนักเตะจะอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานใช้ชีวิตแบบว่ามีทุกอย่างพร้อมเลยครับเพื่อให้สามารถโฟกัสกับการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมการเล่นใหม่ได้โดยไม่มีสิ่งรบกวนแต่สำหรับเซเนอร์ ลัมเมนส์แล้วครับเขาใช้เวลาเพียงแค่ 5 วันหลังจากมาถึงประเทศใหม่อย่างอังกฤษลัมเมนนะก็จัดการหาที่พักส่วนตัวของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็เป็นสัญญาณชัดเจนว่าเขานะวางแผนที่จะอยู่กับสโมสรระยะยาวอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนั่นเองครับ มากันที่อัปเดตอาการบาดเจ็บของลิซันโดร มาร์ติเนสนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยเจ็บหนักเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดหรือชื่อที่เราคุ้นหูกันก็คือ ACL อยู่ที่ตอนนี้ครับเจ้าตัวก็รั้งสนามมาเป็นเวลากว่า 8 เดือนแล้วและจากข่าวที่ผ่านมาเหมือนว่าทางลิชานะอาจจะได้ comeback อีกไม่นานนี้แล้วด้วยล่าสุดนะครับจากรายงานของซามูเอล ลัคเฮิร์สได้เปิดเผยมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้เร่งกำหนดการคืนสนามของลิซันโดร มาร์ติเนสเร็วขึ้นแต่อย่างใดครับถึงแม้การบาดเจ็บลักษณะนี้จะใช้เวลาพักรักษาตัวจริงๆแล้วก็ราว 6-8 เดือนแต่สโมสรก็อยากจะให้ทุกอย่างมันชัวร์ว่าลิชาจะไม่กลับไปเจ็บแบบเดิมอีกและก็คาดว่าจะสามารถกลับมาลงสนามได้ภายในปีนี้อย่างแน่นอนด้วย และจากรายงานครับยังเสริมมาอีกว่าลิซันโดร มาร์ติเนสเริ่มกลับมาซ้อมกลางแจ้งได้ตั้งแต่ช่วงท้ายทัวร์ปรีซีซั่นในเดือนกรกฎาคมแล้ว แต่ตอนนี้ยังคงซ้อมเดี่ยวต่อเนื่องในโปรแกรมฟื้นฟูสภาพร่างกายของตัวเองอยู่ ยังไม่ได้ซ้อมร่วมกับทีมแต่อย่างใด นอกจากนี้ครับลิซันโดรเนี่ยยังคงอยู่ที่ศูนย์ฝึกซ้อมคาริงตันของสโมสร คอยชมการซ้อมของเพื่อนร่วมทีม และก็เข้าร่วมประชุมทีมอยู่เสมอ ซึ่งก็เป็นการแสดงเห็นถึงความทุ่มเทและก็ความมุ่งมั่นที่จะกลับมาลงสนามให้ได้เร็วที่สุดของเจ้าตัวนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับกับเรื่องอาการบาดเจ็บของลิซันโดร มาร์ติเนสนั้น ยังมีแหล่งข่าวนะครับซึ่งถือว่ามีความน่าเชื่อถือไม่ต่างกันมากนักด้วยโดยเป็นแกรมเบลลี่ที่ปัจจุบันทำงานให้กับ Standard Sport ได้เผยมาว่ารูเบน อาโมริมนาคาดหวังว่าทั้งลิซันโดร มาร์ติเนสและก็นูแซมัสราอุยจะกลับมาช่วยทีมได้หลังพักเบรกทีมชาติในเดือนนี้ทันที ซึ่งอาจจะเป็นเกมกับลิเวอร์พูลด้วย ซึ่งกับข่าวนี้ของแกรมเบลลี่ก็ถือว่ามีโอกาสพอสมควรเลยแหละครับ มาต่อกันที่ 2 อัปเดตสำคัญของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกับ 2 นักเตะที่สโมสรปล่อยยืมนั่นก็คือมาคัส แรดฟอร์ดที่ไปยังบาร์เซโลนาแล้วก็ดันโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และอีกคนก็คือราสมุส ฮอยลุนที่ย้ายไปยังนาโปลี โดยเริ่มที่ของแรดฟอร์ดก่อนนะครับ ซึ่งสำหรับแรดฟอร์ดนั้นทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ยืนยันมาว่า มีโอกาสสูงที่บาร์เซโลนาจะคว้าตัวมาคัส แรดฟอร์ดไปร่วมทีมแบบถาวร หลังตัวนักเตะแสดงเห็นถึงทัศนคติที่ดี ฝึกซ้อมหนักและก็เต็มไปด้วยความเป็นมืออาชีพอยู่ตลอดเวลา และตอนนี้ก็กำลังมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆ 7 เกมหลังสุดมีส่วนร่วมกับประตูของทีมทุกนัด และที่สำคัญนะครับค่าตัวในการซื้อขาดก็ไม่แพงนักด้วยเพียง 32 ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งก็เป็นสิ่งที่บาร์เซโลนามองว่าไม่ควรจะพลาดเด็ดขาด ส่วนอีกนักเตะอย่างราสมุส ฮอยลุนที่ก็กำลังไปได้สวยเลยครับที่นาโปลีด้วยการยิงไปแล้ว 4 ประตูจาก 6 เกมแรก ก็มีรายงานจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันมาว่านาโปลีนะก็ถูกใจผลงานของดาวยิงวัย22 ปีรายนี้เป็นอย่างมากด้วยครับ และพวกเขาก็เตรียมจะซื้อขาดฮอยลุนไปร่วมทีมอย่างแน่นอนหลังจากจบซีซั่นนี้ด้วย ดังนั้นครับหากว่าทั้งมาคัส แรดฟอร์ดกับราสมุส ฮอยลุนย้ายแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์หน้า ก็จะทำให้สโมสรได้เงินเข้ากระเป๋ารวมๆแล้วเกือบ 80 ล้านยูโรเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่ความเห็นของเวส บราวน์อดีตกองหลังของทีมนะครับ โดยเจ้าตัวนะที่พูดถึงผลงานของแบรนด์เอมเบอโมในเกมล่าสุดที่ชนะซันเดอร์แลนด์ไป 2-0 ว่านั่นยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีจากแนวรุกรายนี้ เพราะเห็นได้ชัดครับว่ายังมีจังหวะขาดๆเกินๆ แต่ถึงจะอย่างนั้นก็ยังสามารถปั่นป่วนเกมรับทีมแมวดำได้อยู่ตลอด และก็ทำได้1แอสซิสต์ด้วย อย่างไรก็ตามครับทางเวส บราวน์ก็เชื่อว่าแบรนด์เอมเบอโมจะกลายเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมของทีมอย่างไม่ต้องสงสัยด้วยต่อเรื่องนี้ครับเวส บราวน์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง MUTV ว่า ผมคิดว่าเราเห็นเขาในตำแหน่งนี้บ่อยมากในซีซั่นนี้ และเขารู้ว่าเขาเองต้องเล่นให้ดีกว่านี้เช่นกันผมเห็นว่าเขานั้นเล่นด้วยเท้าซ้ายกับพื้นที่กว้างแบบนั้นได้ดี โดยปกติเขาจะยิงโค้งไปที่มุมล่างหรือว่ามุมบน แต่เขาเสียสมดุลเล็กน้อย ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็น ผมคิดว่าเขายังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเอง และกับเกมนี้แล้ว เขาเองก็สร้างปัญหาให้กับคู่แข่งมากมายเลยนะ โดยไม่ต้องยิงประตู แต่ก็ยังมีแอสซิสต์อยู่ และแม้ว่าจนถึงตอนนี้การจบสกอร์ของเขาอาจจะยังไม่ค่อยดีนัก แต่เขาก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา และก็เป็นสิ่งที่เราต้องการด้วย มาต่อกันที่ความเห็นของเจมี่คาร์เกอร์กูรูฟุตบอลจาก Sky Sports นะครับที่เจ้าตัวนะได้พูดชมฟอร์มการเล่นของมัตไทส์เดลิกว่าตอนนี้เขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมรับ และนี่ก็ถือเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมมากๆของ Ineos ด้วยโดยต่อเรื่องนี้ครับเจมี่คาร์เกอร์ได้ให้ความเห็นมาว่า มัตไทส์เดลิกคือกองหลังที่มีความคงเส้นคงวา และก็ไว้ใจได้ที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยมีมาในรอบหลายปีหลัง สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม มั่นคงจนกลายเป็นเสาหลักในเกมรับของทีมอย่างแท้จริง ตอนนี้เขาลงเล่นให้กับสโมสรครบ 50 นัดไปแล้ว และวิธีที่เขาคุมแนวรับก็ถือว่ามีคลาสมาก เขาไม่ใช่แค่ป้องกัน แต่เป็นคนกำหนดจังหวะของเกมรับ เขาเคลียร์บอลได้หมด ชนะดวลบ่อย แถมยังขยับขึ้นมาช่วยแผงมิดฟิลด์ได้ด้วยเมื่อจำเป็น และก็ยังคงรักษารูปทรงเกมรับได้แม้จะโดนบีบก็ตาม สิ่งที่ผมทึ่งก็คือความยอดเยี่ยมของเขานะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว หลังจบเกมแทบจะไม่เห็นชื่อเขาติดเทรนด์เลย เพราะว่าเขาแทบจะไม่เคยพลาด และภายใต้การคุมทีมของรูเบน อาโมริม ผมคิดว่าเดลิกดูเฉียบคมขึ้น ฉลาดขึ้น และก็นิ่งกว่าเดิมเวลาขึ้นเกมจากแนวหลัง การอ่านเกมของเขาก็ดีขึ้นมากๆด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดกองหลังที่มีความสม่ำเสมอแบบนี้มานานมาก เขาอาจไม่ตกเป็นข่าวใหญ่ แต่ฟอร์มของเขาก็พูดแทนทุกอย่าง นี่เป็นการเสริมทัพที่คุ้มค่าจริงๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามาปิดท้ายกันที่ทีมยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 7 ของเว็บข้อมูลฟุตบอลชื่อดังอย่าง WhoScored ครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้ 2 แข้งใหม่ทัพปีศาจแดงเราก็ติดโผเข้ามาพร้อมกัน 2 คน นั่นคือเซเนอร์ลัมเมนส์ในตำแหน่งผู้รักษาประตู ที่ในสัปดาห์นี้ครับเจ้าตัวได้เรตติ้งมากที่สุดจากนายด่านทุกรายที่ 7.36 คะแนน ส่วนอีกคนนะครับก็เป็นเบนจามินเชสโกที่ก็ยิงได้ 1 ประตูในเกมสัปดาห์นี้ ก็ติดทีมยอดเยี่ยมในตำแหน่งกองหน้ากับเรตติ้งที่สูงถึง 8.11 คะแนน และนี่ก็นับเป็นครั้งแรกในรอบเกือบจะ 1 ปีเต็มเลยนะครับที่มีนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดโผเข้ามาพร้อมกันถึง 2 คน และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 6 ตุลาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ